สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งใน Podcast ช่อง MaiTimetoRead YouTube Channel ค่ะ โดยในส่วนของ Podcast episode นี้นะคะ ใหม่จะมารีวิวสรุปหนังสือการเงินเล่มหนึ่งค่ะ ที่มีเนื้อหาอ่านง่าย เข้าใจง่าย แล้วก็อ่านสนุกค่ะ ซึ่งเล่มนั้นก็คือสร้างเงินล้านก่อนเรียนจบนั่นเองของคุณนานินิจรีนิธินวกรนะคะ ซึ่งเป็นหน้าปกสีม่วงอันนี้ โดยหน้าปกได้เขียนเอาไว้ว่า ยี่สิบ เคล็ดลับแนวคิดการออมและการลงทุนที่ใช้ได้ผลจริง ซึ่งเล่มนี้เนี่ยใหม่อ่านแล้วใหม่ก็รู้สึกชอบนะคะ แล้วก็ประทับใจในแนวคิดของเขา ซึ่งมันนำมาใช้ได้จริง จริงๆนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา โดยในเล่มนะคะจะเป็นการ บอกถึงการปรับเปลี่ยน mindset เพื่อให้เรามี mindset แล้วก็มีความคิดที่ที่ดีแล้วก็ถูกต้องเกี่ยวกับการเงินแล้วก็การลงทุนด้วย เมื่อพูดถึงเนื้อหาในเล่มนะคะ มันจะมีทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันหรือว่า สี่ ทีม โดยในทีมที่หนึ่งค่ะ ก็คือเมื่อก่อน ทีมที่สองนะคะ มีชื่อบทว่าตอนนี้ ทีมที่สามมีชื่อบทว่าต่อไป สำหรับทีมที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นทีมสุดท้ายจะเป็นบทแถม การลงทุนในหุ้นของคุณนานิ เรามาดูบทที่หนึ่งกันค่ะ ในทีมที่หนึ่งนะคะ ที่มีชื่อบทว่าเมื่อก่อนเนี่ย เขาได้กล่าวไว้ว่าการที่คนเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ จะรวยหรือไม่ หรือว่าจะสร้างประโยชน์ต่อสังคมได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย เราต้องมีความอยาก ซึ่งความอยากนี้เนี่ยก็จะเป็นเสมือนแรงผลักดันที่จะทำให้เราอยากประสบความสำเร็จนะคะ อยากเก่งขึ้น โดยความอยากนี้นะคะก็คือ drive D R I V E นั่นเอง ซึ่ง drive อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเสมือนแรงขับเคลื่อนจากภายในตัวเราให้เราเนี่ยอยากพัฒนาตัวเองให้เก่งมากขึ้นในทุกๆวัน แต่สาเหตุหลักๆที่ทำให้คนส่วนมากไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือการมีความอยากหรือ drive ไม่เพียงพอนั่นเอง และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการมีความอดทนค่ะ เพราะความอดทนเนี่ย จะเป็นตัวตัดสินนะคะ เพราะว่าในชีวิตเนี่ย เรายังต้องเจอเรื่องราวหนักๆอีกมากนะคะ ก่อนที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ ดังนั้นการที่เรามีความอดทนและเป็นนักสู้ใน เวลาเดียวกันเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะไม่ท้อเลย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเอง ไม่มีใครที่จะคิดบวกตลอดเวลาหรือว่ามี positive thinking ตลอดเวลา แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดเหมือนๆกันนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาเราท้อเนี่ยเราต้องหาพลังใจแล้วก็กำลังใจมาเติมเต็มพลังใจของเราเองค่ะ เพื่อให้ในวันที่ท้อเนี่ยเราสามารถลุกขึ้นสู้อีกครั้งได้ ส่วนในทีมที่สองนะคะ ที่ชื่อว่าตอนนี้ ในการที่เราจะประสบความสำเร็จแล้วก็บรรลุเป้าหมายทางด้านการเงินแล้วก็การลงทุนของเราเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องความสามารถในการหาเงินและการลงทุนเท่านั้นนะคะ แต่มันเกี่ยวกับทุกๆอย่างเลยที่หลอมรวมเป็นตัวเราในวันนี้ ซึ่ง หลายๆอย่างที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้เนี่ยก็มาจากทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งครอบครัวทั้งการศึกษาหลายๆหลายๆอย่างที่มีปัจจัยแตกต่างกันนะคะ ส่วนในเรื่องคุณบิลเกตส์นะคะ คุณบิลเกตส์เคยพูดไว้ว่า if you are born poor it's not your mistake but if you die poor it's definitely your mistake คุณบิลเกตส์นะคะ ที่เป็นเจ้าของ Microsoft เนาะ ซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่ในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกด้วยนะคะ อยู่ใน list นั้นด้วย ได้พูดว่าถ้าคุณเกิดมามีฐานะยากจนเนี่ย นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่ถ้าคุณเกิดมา แต่ถ้าคุณเสียชีวิตหรือว่าตายแบบยากจนเนี่ย นั่นแหละความผิดของคุณ ในส่วนของการมีของฟุ่มเฟือยนะ หรือว่าของหรูหราใช้งานหรือว่าเพื่อในการอวดคนอื่นเนี่ย เราไม่ถึงกับต้องไปสร้างหนี้หรือว่าไปหยิบยืมคนอื่นเข้ามานะคะ เพราะว่ายิ่งเราสร้างหนี้เนี่ย มันจะยิ่งทำให้เราจนลง แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการใช้คำพูดนั่นเอง ในเล่มนะคะ เขาได้บอกไว้ว่าเราสามารถเปลี่ยนคำพูดจากหรือเป็นและได้อย่างเช่น เรียนหรือเล่นเป็นทั้งเรียนแล้วก็ทั้งเล่นด้วย แล้วก็เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมเราทั้งไม่รวยแล้วก็มีความสุขไปในเวลาเดียวกันด้วย โดยการเปลี่ยนคำพูดนี้นะคะ เปลี่ยนคำพูดตรงกลางจากหรือเป็นและเนี่ย ก็สามารถทำให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนความคิดของการใช้จ่ายของการเงินการลงทุนไปได้แล้วนะคะ ถึงแม้เงินจะซื้อความสุขไม่ได้นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะแย้งเนาะว่าเงินเนี่ยซื้อความสุขได้สามารถซื้อสิ่งที่เราต้องการได้ แต่เงินเนี่ยสามารถซื้ออิสรภาพทางเวลาให้เราได้นะคะ เงินสามารถให้บางสิ่งที่เงินซื้อได้นะคะ และทำให้เราเนี่ยมีกำลังทรัพย์ไปใช้ในสิ่งที่เราทำให้เรามีความสุขได้มากขึ้นด้วย และในแต่ละวันนะคะเราก็ต้องเตือนตัวเองให้เริ่มก้าวเข้าหาเป้าหมายด้วยการทำสิ่งที่ตัวเองเนี่ยอยากทำนะคะ สักวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีกว่าไม่เริ่มทำเลยค่ะ ในส่วนของทีมที่สามนะคะ ซึ่งเป็นทีมที่ชื่อว่าต่อไป โดยในทีมนี้เนี่ยจะมีหัวข้อหลักๆก็คือในเรื่องของโอกาส ซึ่งโอกาสของคนเรานะคะจะมาจากสองทางด้วยกัน อันที่หนึ่งค่ะ โอกาสที่มีคนยื่นโอกาสนั้นให้เรา กับอันที่สองค่ะ ซึ่งเป็นโอกาสที่เราต้องไขว่คว้าหาโอกาสนั้นด้วยตัวของเราเอง แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ เราไม่จำเป็นต้องรอให้โอกาสโผล่มาหาเพื่อมาทักเราก่อนเสมอไป เราอาจจะเป็นคนวิ่งเข้าหาโอกาสนั้นนั่นเองก็ได้ และในการที่เราเนี่ยให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะ ในการทำสิ่งเล็กๆ หรือว่าจะไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนนะคะ เพื่อให้ไม่ให้เป็นการกดดันตัวเองมากเกินไป แล้วก็เคยมีคนพูดเอาไว้ว่า อย่าลองความลึกของแม่น้ำนะคะ ด้วยการจุ่มขาทั้งสองข้าง ก็คืออย่านำเงินทั้งจำนวนนะหรือว่าทั้งก้อนเนี่ยไปเสี่ยงกับการลงทุน โดยที่เรายังไม่มีความรู้ในเรื่องการลงทุนนั้นๆดีพอ อย่าทุ่มก็คืออย่าทุ่มหมดตัวนั่นเอง เพราะถ้าน้ำลึกหรือน้ำเชี่ยวมากเนี่ย มันก็คงไม่สนุกเท่าไหร่นะ ถ้าเราสูญเสียเงินไปทั้งหมด ซึ่งถ้าเรามอง การลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาความรู้เนี่ยเราก็ค่อยๆลงทุนได้ แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือค่อยๆศึกษาความรู้ไปเรื่อยๆนะคะ และในเรื่องของอุปสรรคนะคะ ถ้าเรามองว่าเรื่องที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันเป็นอุปสรรค มันก็จะเป็นอุปสรรคสำหรับเรา แต่ถ้าอุปสรรคข้างหน้าเนี่ยเรามองมันเป็นด่านวัดฝีมือนะคะ หรือว่าเครื่องวัดฝีมือของเราเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยข้ามมันไปได้ ซึ่ง มันก็จะไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นเพียงเหมือนกับด่านวัดฝีมือของเราเท่านั้น เพื่อทำให้เราเนี่ยแกร่งขึ้น แล้วก็เก่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ และการที่มีอุปสรรคนะคะ เราควรจะดีใจ อ่า เราไม่ควรไปกลัวอุปสรรคมันเนาะว่ามันมีอุปสรรคอีกแล้วมีอุปสรรคทุกวันเลย เชื่อเลยค่ะว่าทุกคนมีอุปสรรคหมด เพียงแต่ว่าจะมีอุปสรรคในรูปแบบที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง ซึ่งการมีอุปสรรคเนี่ย มันจะทำให้เราได้เจอความยากลำบาก แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกฝน ฝีมือนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากมันเสมอ และจะทำให้เราเก่งขึ้น และถ้าเราไม่เริ่มวันนี้นะคะ ไม่ ถ้าเราไม่เริ่มทำตามความฝันของเราเนี่ย ตั้งแต่วันนี้ โดยเริ่มทำทีละนิดทีละนิด แล้วเราจะเริ่มเมื่อไหร่ โดยมีคำกล่าวอยู่อันนึงนะคะ ที่ใหม่ชอบมากๆเหมือนกันก็คือ When you are young, you have time and energy but no money. When you are an adult, you have energy and money but no time. When you are old, you have time and money but no energy. ซึ่งก็แปลว่า เมื่อเราเนี่ยยังอายุยังน้อยนะคะ ยังเป็นหนุ่มสาวอยู่ เราจะมีทั้งเวลาแล้วก็มีแรง แต่เราจะไม่มีเงิน แต่เมื่อเราเนี่ยอยู่ในวัยผู้ใหญ่นะคะ เราจะมีแรงแล้วก็มีเงิน แต่เราจะไม่มีเวลา แต่เมื่อเราเนี่ยอายุมากขึ้นนะคะ แก่ตัวลง เราจะมีเวลาแล้วก็มีเงินค่ะ แต่เราจะไม่มีแรง ซึ่งอันนี้ก็ถูกนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นในบทที่สี่นะคะ ในทีมที่สี่ ซึ่งจะเป็นทีมสุดท้ายของเล่มนี้แล้ว โดยในทีมนี้นะคะ จะเป็นบทแถม ก็คือการลงทุนในหุ้นของนานินะคะ ในเล่มเนี่ย คุณนานิได้แนะนำหนังสือไว้สองเล่มนะคะ ซึ่ง ก็น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งหนังสือที่คุณนานิแนะนำให้ทุกคนได้อ่านก็คือหนังสือชื่อ Learn to Earn กับ One Up on Wall Street นะคะ ของคุณปีเตอร์ลินช์ โดยคุณนานิได้กล่าวถึงการลงทุนว่าการลงทุนแรกๆนะคะ ถ้าลงทุนแล้วขาดทุนเนี่ย ให้เราเรียกซะว่าเป็นการจ่ายค่าเทอม ไม่ควรเรียกมันว่าเป็นการขาดทุนเนาะ เพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้สำหรับมือใหม่ หรือว่าเป็นการเรียนรู้สำหรับคนที่ไม่เคยลงทุนมาก่อนนะคะ คนที่เพิ่งเริ่มศึกษาเรื่องลงทุน เพราะไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่เคยขาดทุน แม้แต่มหาเศรษฐีที่เล่นหุ้นหรือว่าเซียนหุ้นก็ตามนะคะ ไม่เคยมีใครไม่เคยขาดทุนจากตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงก็คืออย่าลงทุนตามคนอื่นนะคะ หรือหรือว่าลงทุนแบบไม่ลืมหูลืมตา ไม่ว่ามันจะมีใครมาชักชวนให้ลงทุนนะคะ หรือว่าเป็นการโฆษณาชี้ชวนอะไรต่างๆ เราต้องหาข้อมูลการลงทุนแล้วก็การเงินนั้นด้วยตัวเองเสมอ ไม่ว่าเราจะลงทุนไปจำนวนเท่าไหร่เนี่ย สิ่งนั้นก็คือเงิน แล้วก็มีหนังนะคะที่น่าสนใจที่คุณนานิเนี่ยได้แนะนำเอาไว้นะคะ ก็คือเรื่อง The Pursuit of Happiness นะคะ แล้วก็มีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งค่ะจากในหนัง ซึ่งชวนคิดมากๆเลยก็คือ You got a dream, you got to protect it. When people can't do something themselves, they're gonna tell you that you cannot do it. You want something, you go get it. ซึ่งหนังในประโยคนี้นะคะ มาจากเรื่อง The Pursuit of Happiness เนาะ ซึ่งแปลได้ว่าถ้าเรามีความฝันนะคะ เราก็ต้องปกป้องความฝันดูแลความฝันของเราเอง เมื่อผู้คนเนี่ยต่างพูดกันว่าพวกเขาเนี่ยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าเราจะทำไม่ได้เหมือนพวกเขานะคะ ถ้าพวกเขาเนี่ยบอกว่าเราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเคยทำมาแล้ว แต่ยังไงซะ เราก็ต้องลงมือทำสิ่งนั้นค่ะ เพื่อพิสูจน์กับตัวเองว่า ถึงแม้มันจะไม่สำเร็จ แต่เราได้ลองแล้วมันจะเป็นประสบการณ์ แต่ถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย และใน Podcast นี้นะคะ ก็จบการรีวิวของหนังสือสร้างเงินล้านก่อนเรียนจบของคุณนานินะคะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยมีเนื้อหาที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงกับทุกคนนะคะ ที่กำลังศึกษาเรื่องการเงินเนาะ เพราะว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยน mindset ของเราทุกๆคนเลยค่ะ และสำหรับใครที่มีคอมเมนต์นะคะ หรือว่ามีคำถามอยากให้ใหม่รีวิวเล่มไหนต่อนะคะ สามารถส่งคอมเมนต์ได้เข้ามาใต้ Podcast นี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน Podcast episode หน้าค่ะ